อาจจะสอดยาก ถ้ามีแหนบก็จะง่ายค่ะ ต้องหาแหนบ เดิมค่ะ คู่สุดท้าย จับเส้นสั้นค่ะ แล้วก็สอด สอดแล้วดึง ทีนี้เราจะหนึ่งคู่ที่สามทับคู่ที่สอง คู่ที่สี่ทับคู่ที่สามค่ะ มันจะมีอยู่ในมือเราสี่ คู่ แต่เราแยกมาก่อนสามคู่ เอาเส้น โค้งทำเป็นโบนะคะ แล้วก็สอดเข้าด้านข้าง ทำครบให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นที่สองก็โค้ง ด้านขวาก็สอดมาซ้ายจ้า จับ เหมือนได้รีบสอดไม่ได้ถอดใหม่ ถอดแล้วก็สอดค่ะ สอดยากนิดนึง ถ้ามีแหนบก็จะง่ายค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมแหนบ บีบ รีดมุมให้เรียบแล้วก็จับเส้นสั้นนะคะ ทีนี้สอด สอดสานขึ้นไปเลยค่ะ ด้านล่างสอดขึ้น เหมือนด้านเดียวกัน แต่ว่าเราจะไม่ดึงให้แน่นนะคะ เราดึงแค่หลวมๆไว้ เส้นที่สองเหมือนกันเลยค่ะ โค้งทำเป็นโบแล้วก็สอดค่ะ โค้งทำเป็นโบแล้วก็สอด สอดเข้าด้านข้างเหมือนเดิม ทะลุเข้าข้างใน ต่อไปค่ะ เราจะใช้เส้นที่เรากันนี่แหละค่ะ กับที่เราสอดรอบแรก ดอกแรก สอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็โค้ง อ่า ลองทำดูนะคะ สวยๆ คู่นะคะ สอดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปล่อยเส้นที่สาม คู่ที่สามค่ะ ปล่อยคู่ที่สามออกมา ดึงให้เท่ากันค่ะ กะให้สวย ถ้าเส้นไหนมันบังอยู่ก็ดึงหลบค่ะ เราใช้เส้นสีเหลือง โค้งทำเป็นโบแล้วก็สอดเข้ารูเดียวกัน สอด เส้นสั้นสอดค่ะ ยังไม่ต้อง ดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดึงอีกที สั้นกับเส้นยาวนะคะ เส้นสุดท้ายแยกไว้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ อย่าบิดนะคะ หมุนโค้งธรรมดาค่ะ โค้งธรรมดาแล้วก็ ที่เราแยกไว้หนึ่งก็โค้ง เส้นที่สี่เหมือนเดิมค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ที่เราสอดเมื่อกี้ ดึงทุกเส้นให้กระชับค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายทิพย์จะพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบบานจ้า สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือริบบิ้นเส้นยาว ทำเป็นโบแล้วก็สอดเข้าด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ เหลือง เส้นสีเหลืองโค้งมาเหมือนเหมือนเส้นเมื่อกี้เลยค่ะโค้งมาธรรมดาค่ะแต่เราจะข้ามเส้นหนึ่งมา ข้ามสามสิบเซนนะคะ แล้วก็ริบบิ้นเส้นสั้นยี่สิบสี่เซนอย่างละสี่เส้นจ้ะ แยกไว้ก่อนแล้วก็มา เหมือนด้าน เส้นสุดท้ายค่ะ เดียวกันแต่ว่าเราจะไม่ดึงให้แน่นนะคะเราดึงแค่หลวมๆไว้ เส้นที่สองเหมือนกันเลยค่ะโค้งทำเป็นโบแล้วก็สอด ถอดออกทีนี้ต้องใช้แผนสองคือบีบค่ะบีบให้แข็ง บีบริบบิ้นให้แข็งเป็นก้อนแล้วค่อยสอดใหม่ จับให้สวยค่ะให้กลีบดอกเขาสวยทุกกลีบ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ตัด เรียบร้อยแล้ว เส้น เหลืองเส้นชมพูเรามาอยู่ด้านในหมดทีนี้เราแยกค่ะ เอาเส้นยาวพับ ด้านสั้นขึ้นไปประมาณสิบเซนจ้า แล้วเราก็จะมาแยกทำฐานสี่ จับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาใช้เส้นด้าน จับขึ้นมาทีละคู่ค่ะ ทีนี้เราจะมาจับขึ้นมาทีละคู่ค่ะ จับคู่ที่สองทับคู่ที่ ถ้าใส่เหรียญแล้วก็ใส่ตอนนี้เลยนะคะแต่ยายทิพย์ทำแบบใส่เหรียญทีหลังได้นะคะแล้วก็พับเส้นยาวอีกเหมือนเดิมค่ะพับล่างพับขึ้นบนซ้ายโค้งไปค่ะโค้งไปตามแนวเขานะแล้วเราจับเส้นสั้นค่ะ เส้นสั้นบนสานขึ้นบนด้านซ้ายสอดสานมาขวา ด้านบนสอดลงล่าง เส้นที่สี่เหมือนเดิมค่ะเส้นสุดท้ายแยกไว้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะอย่าบิดนะคะหมุนโค้งธรรมดาค่ะโค้งธรรมดาแล้วก็ ที่เราแยกไว้หนึ่งก็โค้งพับมาขวาบนพับลงล่าง ขวาสอด พับมาซ้ายแล้วก็สอดค่ะ แล้วก็บีบมุมอีกรอบ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ ทีนี้เรากลับมาทำทำมุมแหลมเอาเส้นด้านบนค่ะหนึ่งแล้วก็ปล่อยเส้นที่สองคู่ที่สองออกมาแล้วก็จับแค่เส้นสั้นค่ะสอดเหมือนเดิม เส้นยาวเราปล่อยออกไว้แต่ปล่อยออกทีละ สอดได้แล้วดึงค่ะ ทีนี้เราก็จับแต่งเข้าค่ะ ไม่ทำให้แน่นนะคะทำแค่รวมๆไว้ ให้กระชับเลย
เอาเอาเอาแม่มึงเอาไปใช้
จับแต่งให้กระชับค่ะ
เอาไปใช้
สอดค่ะ ดึงค่ะ ดึงให้กระชับ ดึงกระชับแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาจับเส้นสีดึงให้กระชับเลยนะคะ ที่เราสอดเมื่อกี้ ดึงทุกเส้นให้กระชับค่ะ ให้กระชับเลย
อันเอาแม่งเอาไปใช้
จับแต่งให้กระชับค่ะ
เอาไปใช้
โค้งทำเป็นโบค่ะ แล้วก็สอดเลย ถ้ามีแหนบก็จะง่ายนะคะ ดึงให้เท่ากันค่ะ กะให้สวย ถ้าเส้นไหนมันบังอยู่ก็ดึงหลบค่ะ เราใช้เส้นสีเหลือง โค้งทำเป็นโบแล้วก็สอดเข้ารูเดียวกัน อ้าห่วงออกก็จับเส้นที่สามลอดเข้าไปในห่วงเส้นที่สี่ค่ะ แต่อาจจะสอดยาก ถ้ามีแหนบก็จะง่ายค่ะ ต้องหาแหนบ แต่อาจจะสอดยาก ถ้ามีแหนบก็จะง่ายค่ะ ต้องหาแหนบนะคะ ที่เราโค้งไว้เมื่อกี้ค่ะ เนี่ย เราจะสอดในเส้นที่หนึ่ง สอด เส้นสั้นสอดค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดึงอีกทีเดียวกัน แต่ว่าเราจะไม่ดึงให้แน่นนะคะ เราดึงแค่หลวมๆไว้ เส้นที่สองเหมือนกันเลยค่ะ โค้งทำเป็นโบแล้วก็สอดค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆหาแหนบเตรียมแหนบไว้เลยนะคะ ใช้แหนบดึงค่ะ สอด เส้นสั้นสอดค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดึงอีกที พับมาขวาบนพับลงล่าง ขวาสอด พับมาซ้ายแล้วก็สอดค่ะ แล้วก็บีบมุมอีกรอบ สอดค่ะ เส้นที่สี่เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายทิพย์จะพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบบานจ้า สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือริบบิ้นเส้นยาว สอดค่ะ โค้งมาทำเป็นโบแล้วก็สอดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จับเส้นที่สามโค้ง โค้งทำเป็นโบนะคะ แล้วก็สอดเข้าด้านข้าง ทำครบให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นที่สองก็โค้งอาจจะสอดยาก ถ้ามีแหนบก็จะง่ายค่ะ ต้องหาแหนบ เอาเส้นยาวพับด้านสั้นขึ้นไปประมาณสิบเซนจ้า แล้วเราก็จะมาแยกทำฐานสี่ จับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาใช้เส้นด้าน
โค้งทำเป็นโบแล้วก็สอด สอดเข้าด้านข้างเหมือนเดิมทะลุเข้าข้างใน ต่อไปค่ะเราจะใช้เส้นที่เรา
บนสานขึ้นบนด้านซ้ายสอดสานมาขวาด้านบนสอดลงล่าง
สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะสอดเข้าตรง